กราบสวัสดีกับผมนะครับ ผมซัซิวดีวันนี้ผมจะสอนวิธีการ ทำ quest ทุก quest ในเกม นี้ครับคอนเสิร์ตนะครับ quest แรกนะครับ เปิดขึ้นมา ก็จะเป็น quest แบบว่าเราเข้ามาในเกมแล้วก็จะได้เลย Ancient Global Broadcast Room quest ที่2นะครับก็คือ เราเล่นเกมเนี้ย spend เวลาเกมเนี้ย4นาที หรือว่าเล่นเกมเนี้ยนาน 4 นาทีนั่นเองถึงจะทำ quest นี้เสร็จ ต่อไปครับ Star Citizen ก็เก็บดาวแล้ว O มันไม่ใช่ O มันคือศูนย์นะครับ X ไม่น่าจะ O หรือว่าน่ะตัว O O ทีนี้ครับเดินตามผมมาครับถ้าจะไปเราจะไปเก็บ ดาวอันแรกก่อน สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ว่าร้านมันอยู่ตรงไหนร้านมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านขายของ นี่ครับ ร้านขายของอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีคนมาถามผมด้วยเมื่อกี้ ร้านขายของอยู่นี่ โอ้เดินติด ไอ้ไงเราเดินผ่านเราเจอโอแล้วเราก็เก็บโอไปแล้วกัน เดี๋ยว เราต้องรอไอ้นั่นอ๋อช่างมัน เดี๋ยวเราจะเก็บตัวโอด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันมาแล้ว เบียดอะไรกันตรงนี้ ไป3อันแล้วนะครับ เดินติด ปีนขึ้น เก็บตัวโอตรงนี้ด้วย ปีนไม่ขึ้น เดี๋ยว อ๋อนี่เข้ามาได้แล้ว โอ้ อันนี้เราคิดว่าผมคิดว่าไม่ต้องทำ quest แรกแล้วทำทั้ง2 quest เลย ดาว ตอนนี้เราเก็บได้4อันแล้ว จุดต่อไปนะครับ2อันนี้อยู่ใกล้กันอุ๊ยเก็บไม่ได้งั้นเราไปเก็บดาวก่อนแล้วกัน เก็บดาวระหว่างรอที่ไอ้ลิฟต์ตรงนั้นจะลงมานะครับ เก็บ มาแล้ว เก็บ ตัวโอ ใช่คอนเสิร์ตเกียร์มันไม่ได้มีแค่ด้านซ้ายและด้านขวา มันไม่ได้มีแค่ด้านขวา มันมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เพิ่งสังเกต พุ่ง เมื่อกี้มันก็จะมีโอกลางอากาศด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีโอป่ะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ เดี๋ยว อ๋อนี่ดาว เจอแล้วครับ อ๋อนี่ผมเจอโอแล้ว อ๋อโออยู่ใกล้ๆตรงนั้น รู้สึกเหมือนที่ต่อไปน่าจะอยู่ใต้น้ำนะ หรือเปล่านะ เดี๋ยว อ๋อ ตรงนู้นยังเหลือตรงนู้นอีก เห็นละ โอ เก็บได้แล้ว 3 ตอนนี้ก็เหลือดาว เราเหลือดาวอันสุดท้ายแล้วนะครับ เจอแต่โอไม่เจอดาวเลย เอ้ยหรือมันอยู่ไอ้ ขอบสุดอีก ของเวทีอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า เป็นไปได้ อ่ะเจอแต่โอ เราเก็บโอได้15อันแล้วนะครับ เนียนๆตรงนี้ ต้องเช็ครอบเวทีด้วยเมื่อกี้ผมเช็คไม่ครบ โอเคน่าจะต่อไปน่าจะอยู่ใต้น้ำ อ๋อนี่ไงตัวโอ นี่ครับเจอดาวดวงสุดท้ายแล้ว อยู่ใต้น้ำจริงๆด้วย ตุ่ม แล้วก็ทำ quest นี้เสร็จครับต่อไปก็เหลือแค่เก็บ อ่ะตอนนี้เรา spend เราเล่นเกมมาครบ4นาทีแล้วก็เก็บตูม ต่อไปนะครับเหลือแค่ One World นะครับ เหลือแค่อีก2 quest คือ quest ที่เราต้องซื้อเกียร์ convert ไม่ concert gear เดี๋ยวว่ายน้ำต่อก่อน ตรงนี้เช็คไม่มี น่ะตรงนั้นมี จึบ นี่ครับก็อันสุดท้ายแล้วโอ้หาไม่ยากเลยนะครับ ก็ไอ้พวกโอไอ้พวกดาวพวกเนี้ย ก็รู้สึกเหมือนว่าน่าจะ spawn เหมือนกับ spawn ที่เดียวกับเหมือนกับไอ้ Bloxy Event นี่ครับ เดี๋ยว quest ต่อไปนะครับ concert gear กด F นะครับเราต้องเดินไปชนกด F ตุ่ม แล้วเราก็ซื้ออะไรก็ได้บาบาบา ผมอยากได้ Robux ซื้อ อันนี้ก็ชอบซื้อแล้วก็ซื้อ แล้วเราก็เอามาใส่กับกดเกียร์ เอามาใส่ชึบ ชึบ โอ้โหยังหล่อเท่นะครับนี่ โอ้หล่อเท่มากครับ แล้วทีนี้ก็กดรับเงินตุ่มแล้วก็จะทำ quest หมดทุก quest นะครับเสร็จหมดเลยผมก็ขอจบคลิปวิธีการทำ quest ในเกมนี้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ